กินอะไรดีอ่ะ
อะไรก็ได้ผัดไทยก็ได้หนูชอบไม่ใช่เหรอคะ
อืไปกินที่ไหนดีล่ะ
ประตูผีไงดังมากเจ้าเนี้ย
<laughs> ไปดิ
โอ้สวัสดีครับ
ใครโทรมา
แป๊บนึงนะครับพี่คุยเรื่องงานแป๊บนึง
อืม
ต้นเหรอครับ
บอยเร็วหิวข้าวแล้วอ่ะ ใครโทรมา
กินข้าวกัน
ใครโทรมาดูก่อน
ลูกค้าพี่จ้ะ
ดูก่อนดูก่อนเอามาดูก่อน
ไม่มีอะไร กินข้าวก่อนกันดีกว่าปะนะ
ไม่จะดูก่อนใครโทรมา
ลูกค้าจริงๆลูกค้าค่ะ
ไหน ลูกค้าอะไรนี่ไงเบอร์ผู้หญิงงั้นหลินโทรกลับนะ
โทรกลับได้ยังไงเป็นเรื่องงานของพี่
อ่ะถ้าเป็นเรื่องงานจริงก็กล้าโทรกลับดี
เดี๋ยวพี่หมดความเชื่อถือในตัวทำยังไงล่ะคะ
ไม่เกี่ยวกันถ้าเป็นลูกค้าก็ต้องโทรกลับได้ฟังเสียงก็ได้ว่าเขาพูดอะไรกันว่าเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ บ้าน้อง
อ่ะก็แค่แบบแค่คุยเฉยๆแบบ
นี่มันเรื่องการค้าขายเป็นเงินเป็นล้านๆที่เราจะไปคุยเช็คกันเป็นนิสัยเด็กๆไม่ได้นะคะหนูขี้หึงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็นจะ ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย ไม่เราคบกันมาเป็นแฟนทำไมเราต้องมาปิดบังกันด้วยเรื่องจะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนหรือก็รับได้หมดแหละ
โอ้พี่หน้าปกนี้พี่คงไม่มีใครหรอกลูก
ไม่รู้
เอานะอย่าคิดมากแล้วกินข้าวกันไปนะ
ไม่
ไปเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าว น้องนี่ขี้หึงมากเกินไปแล้วนะคะ
โกหกใช่ไหมบอกมาไม่โกหกจริงบอกมา
ไม่ได้โกหกอะไรน้อง ไม่ได้โกหกค่ะลูกค้าจริงๆ
ไม่เชื่อหรือยังไงก็ไม่เชื่อ
โอ
บอยทำไมทำนิสัยอย่างนี้
้ จริงๆค่ะ
โกหก
โอ้ อย่าทำแบบนี้กับพี่เลยนะ
ไม่
คนดี
ไม่ แล้วเราก็เลิกกันเลยปะ
อย่าทำอย่างนั้นนะคะ
ไม่ถ้า
อย่านะ
ไม่
เกินไปโปรดจงเข้าใจ ที่เป็นไม่นะเป็นไม่ด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียว